อ่าสวัสดีครับเป็นแฟน The Lord of the Rings Online อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เราจะมา สอนวิธีใช้ Weapon Aura ที่ถูกวิธีนะอย่างเงี้ยที่มันเป็นเรืองแสงเนี่ยนะ นี่ก็คือของเราเอฟเฟกต์จะเป็นอันนี้ Ragis Chamber Aura นี่แหละ แต่ว่าทำไมเราถึงใส่อันเดียวแล้วมัน มันได้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยทั้งโล่ทั้งอาวุธทั้งไอ้นี่ด้วย ทั้งอาวุธยาว ก็ได้เป็นเอฟเฟกต์เดียวกันทั้งที่เราใส่ Ragis แค่ช่องเดียวนะแต่เอฟเฟกต์เหมือนหมดเลย เพราะเหตุใด เพราะว่า เอฟเฟกต์ของจริงเราไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้อันนี้คือ ใส่เพื่อให้มันมีเท่านั้นเองแต่ว่าเอฟเฟกต์ตัวจริงใส่ข้างหลัง ใส่ที่ outfit นี่แหละนี่ อันนี้เราใช้ outfit เจ็ดอยู่นะนี่ก็เป็นอันนี้ เรา Ragis ใส่หมดเลยเห็นไหม Ragis ใส่ใน outfit ทั้งหมดเลย แบบเดียวกัน อ่า ส่วนในด้านหน้าเนี่ยเราใส่อะไรไปก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น Ragis เนี่ยอันนี้เราใส่ normal normal weapon ใช่ไหม อันนี้คือไม่โชว์เอฟเฟกต์ อืม ไม่โชว์เอฟเฟกต์แต่ใส่เข้าไปมันก็เป็นเอฟเฟกต์ออร่าที่แบบไม่โชว์อ่ะ ซึ่งมันทับกับอันนี้มันก็เลยโชว์ไงเพราะว่าอันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบ แสดงผลสุดท้ายอ่ามันก็เลยโชว์ออกมากลายเป็นนี้ อ่า ประมาณนี้นะ ซึ่งไอเอฟเฟกต์ normal เนี่ย normal aura effect เนี่ยเราสามารถซื้อได้จากพวกเนี้ย เอ็น พี ซี พวกเนี้ยมันมีขายหลายตัวเลย Curator ก็มีขาย นี่ก็มีมันจะขายคู่กับอันนี้ Flame of Ancalamia เนี่ยขายคู่กัน ไอตัวนี้ก็มีนะ เออตัวนี้ ไม่ใช่เว้ย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้มีเหมือนกันนะตัวนี้ ขายคู่กันเหมือนกัน ตัวนี้ก็มี เนี่ยมันขายตั้งหลายตัวนะ นี่ก็มี เราก็ซื้อมาใส่นะซื้อไอ้ normal aura ถูกๆมาใส่เข้าไปปักปักปัก ข้างหน้าใช่ไหมแต่เราก็ต้องมีออร่าของจริงด้วยนะ ออร่าที่ต้องการโชว์จริงๆอ่ะ ก็มาใส่ใน outfit อ่า แต่สมมุติว่าสมมุติว่าเราไม่มีสมมติเราดึง ออร่านี้ออก ไม่มี อันนี้ไม่มีออร่านะ ข้างหลังเรามีอยู่แต่ว่ามันไม่โชว์เพราะว่า ข้างหน้าเราไม่มีออร่าไง แต่ถ้าเราใส่ออร่านี้เข้าไป ปุ๊บ อันนี้เป็น normal aura นะ เห็นไหมมันก็โชว์อยู่ดี นี่มันก็จะไม่เป็นไอ้ตาแดงแบบเมื่อกี้ละ เมื่อกี้มันจะเป็นตาแดง ถ้าเราดึงออกเป็นตาแดง ดึงออกปุ๊บ นี่จะเป็นตาแดงเนี้ย กาไว้ มันไม่โชว์ เพราะว่าด้านหน้าไม่มีออร่า เราก็ใส่เข้าไป ซื้อมาใส่โป๊ะ มันก็โชว์ละ อะไร เพราะนั้นข้างหน้าเราก็สามารถใส่เป็น normal aura ได้หมดเลยก็ได้ ไม่ไม่ได้แสดงผลอยู่แล้ว มันแสดงผลด้านหลัง ด้านหลัง โอเค นี่ก็เป็นวิธีการใช้ Weapon Aura ที่ถูกวิธี อืม ก็คล้ายๆเหมือน costume แหละ ใช้สไตล์ costume เลย costume ก็เหมือนกัน สมมุติว่าเรา อันนี้เราใส่โล่เข้าไปใช่ไหม ความจริงโล่เราเป็นอันนี้นะ อันนี้ อันนี้เป็นโล่ของ equip ของจริงเลย เป็นอันนี้ แต่มันโชว์เป็นรูปหมีไง เพราะว่าอันนี้เราใส่รูปหมีเข้าไป มันก็เลยโชว์เป็นรูปหมี อันนี้เป็นรูปหมีนะ เออ เหมือนกัน ถ้าเกิดเราดึงออกนะ เราดึงโล่ออก ปุ๊บ นะ มันก็ไม่มีหมีละ มันไม่โชว์ด้วย ตรงนี้ก็จะกาเป็นตาแดง ไม่โชว์ วิธีการใช้เหมือน เหมือนกันกับพวก costume นี่แหละ ใส่เข้าไปปุ๊บก็โชว์ละ โอเคครับ ไปลองใช้กันได้นะ ง่ายๆ คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป